โอ๊ย ช่วยข้าด้วย โอ๊ย โอ๊ย ถึงเวลาของท่านพี่แล้วนะเจ้าค่ะ หลับให้สบายนะคะท่านพี่
บัวคลี่เป่าพิษงูร้ายทำให้ท่านขุนทรมานและสิ้นใจในที่สุด
เอ็งไม่มีวันหนีข้าพ้นหรอกนางหนูแดง
นี่ ปล่อยลูกข้าเดี๋ยวนี้
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ พลอยเห็นลูกตกอยู่ในอันตราย จึงปรากฏตัวขึ้นมา เพื่อที่จะช่วย และ ถึงเวลาชำระแค้น ที่บัวคลี่ทำไว้กับตนเมื่อหลายปีก่อน
นี่แล้วเอ็งจะมายุ่งอะไรกับข้า ข้าจะไปก็คือข้าจะไป
นี่คำสั่งของคุณพี่นะ
ข้าไม่สนหรอก
นี่เจ้าเป็นงูหรอกเหรอเนี่ย ถึงฉันจะเป็นงูแต่ฉันก็ไม่ใช่ฆ่าใครนะแม่หมอ ที่แท้ แกก็เป็นพญางูร้ายทำร้ายชาวบ้านทำให้ทุกอย่างพังพินาศ เจ้าทำแบบนี้ไปทำไมบัวขี้
ก็เพื่อความสะใจยังไงล่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
บัวคลี่ ไม่รอช้า เป่าพิษใส่หนูแดงทันที ทำให้หนูแดงหมดสติล้มลงไปที่พื้น หนูแดงสลบลงไปนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น พลอยคืนร่างเป็นคน รีบเข้ามาดูหนูแดง พลอยพยายามเรียกหนูแดงเท่าไหร่
หนูแดงลูก
หนูแดงก็ไม่ยอมตื่น บัวคลี่ยืนมองด้วยความสะใจ และพนมมือขึ้นร่ายมนต์หวังจะพ่นพิษพญางูใส่พลอย
ส่วนคนต่อไปคือเจ้า แม่พลอย
หนูแดงลูก คิดเหรอว่าข้าจะยอม
พลอยได้กลายร่างเป็นพญานาคี และบัวคลี่ก็กลายร่างเป็นพญางู ทั้งสองต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใครด้วยความแค้นพลอยได้ใช้พลังจากการบำเพ็ญภาวนากายร่างหวังจะปลิดชีพพญางูบัวคลี่ด้วยพลังของพลอยที่สั่งสมมาเป็นเวลานานทำให้บัวคลี่เจ็บหนัก ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและตายในที่สุด
เจ้านางเจ้านางไหวหรือเปล่า
วันนี้ที่แอบดูอยู่ในป่า เมื่อเห็นเจ้านายตัวเองตายก็รีบวิ่งออกมาดูด้วยความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
เจ้านาง เจ้านาง เจ้านางฝืนก่อนเจ้าค่ะ โอ๊ย
พลอยคืนร่างเป็นคน เข้ามากอดหนูแดง ที่สลบแน่นิ่งไปด้วยความเสียใจเช่นกัน
หนูแดงลูก
แม่หมอเฟื่อง ได้บอกพลอยว่าเป็นเพราะพิษร้ายจากพญางู ทำให้หนูแดงต้องเป็นเช่นนี้
อย่าเสียใจไปเลยแม่พลอย
มันมีทางช่วยจริงๆใช่ไหมคะแม่หมอ
มันก็พอมีทางรักษาอยู่ เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง ไม่เป็นไรนะ หนูแดง
วิธีถอนพิษจากนางพญางู ที่แม่หมอเฟื่องได้ว่าไว้นั้นคืออะไร หนูแดงจะฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
วิธีถอนพิษนะ เดี๋ยวข้าจะบอกให้ มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอก ก็เป็นประมาณนี้นี่แหละ ที่เนี่ยเจ้าก็แค่เอาไข่อะมา ให้ลูกเจ้ากิน และลูกเจ้าก็จะดีขึ้น
เจ้านางรอก่อนนะเจ้าค่ะ ข้าจะช่วยเจ้านางเอง